ดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครบรอบหนึ่งเดือนที่เฮาเก็บเงินแบงค์ห้าสิบอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ
บ่แม่นใบเก่าว่ะ
ฮี แต่มาดอไอ้ก้าวจะบอกเลยจะอยากยากเลย
ไม่ไม่
นี่ให้เชื่อ
นี่
อ่ะเอามา
อ่าพี่น้องก็สงสัยโอ้ยบ่แม่นเราซุ่มเก่าเนาะมานับก็สิว่าเอง
ซุ่มก็จังไดซุ่มไม่อยู่ตัวแน่
แหวกตรงเลยอ่ะ
เห็นบ่เว้าหลายกล่องเฮียล่ะ
เออไอ้กันนะบอกลาเลย
เว้าหลายๆกล่องเชียร์ช่ำอืมเอาไหมเอาไหมอย่าอย่าสูนแห้งเด้ออย่าสูนแห้ง เฮ็ดค่อยๆก็ยังว่าอย่าสูน
<laughs> มันจริง
โต๊ะแตกเอาผมก่อนเลย
แห้ง
จั่งสิอยู่
อืม เอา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 อืม นับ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 ให้พี่น้องมันเบิ่งโอ้ย พี่น้องเอ้ย ผู้หนึ่งก็ได้อย่ามันเฮ็ดแห้ง
ขอเก้าอี้
กล่องก็เลยสิลวก ฮะตัวอย่ากระแทกกันสิลงลูกเออก็นับค่อย
ยังก็ หมดหรือยัง
ๆยังยังบ่เบิด นับเลยนับเลยนับถ่าย นี่เบิ่ง มันเห็นบ่ล่ะ
เห็นไหมอยู่
อืม พู้นผู้หนึ่ง
เอาเก้าอี้ตัวใหญ่ๆสูงๆมาตั้งไว้
เก้าอี้ตัวใหญ่ๆสูงๆก็ตั้งไว้มันมันไหลลงมาในโต๊ะนี่ยาย มาเด้อค่ะเด้อมานำเงินซอยนี่
สวย
เอาไปจ่ายค่างวดรถลืมถ่ายวิดีโออัน เอารถให้พี่น้องเบิ่งฟ้าวแห้งค่ะมื้อนั้นยุ่งยากคัก
สองร้อยห้า
เดี๋ยวมื้อใหม่ค่อยถ่ายให้เบิ่ง
ห้าสิบสองร้อย
อ่ะหมดแล้ว นับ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 
มือนั้นนั้นได้ได้ปะเลยดิ
มื้อมื้อนั้นเท่าใดจักบาทฮะ
ได้เก้าพันกว่า
เก้าพันสามร้อยกว่าบาท มาเบิ่งเดือนนี้ว่าเราสิได้จักบาทบาทบาท
อย่าหน่อยคนละกันนะ ให้ได้หลายเลยหลักหมื่นเลย สองหมื่น เบิ่งไปหาสิ
สิพอจ่ายค่างวดรถบ่ฮึเรา
ได้ไปหาสิ
<laughs>
ไม่ได้เอาเกามาเจอ ถ้ารักเกา
บ่ได้เอาเก่ามาบ่
อันแล้วแม่ได้เอาเกามาบ่
บ่แล้วเนาะอันเก่าเอาไปเข้าคานแต่โดนแล้ว
เฮ้
เอาไปใช้หนี้ <laughs> เอาไปดาวน์รถแล้ว อันอันเก่าบ่เหลือดอกค่ะ
สามร้อย
อันนับนับอยู่นี่ก็สิอัน
อุ้ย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 
โอ้ยแต่ละกล่องมันสิตั้งอยู่ให้พี่น้องฮะ
เฮ้
มันลื่นไหม มันบ่มีแนวตั้งกล้องเนาะ
น่าบูบอกมานะ
แม่นบ่ได้เอาแนวตั้งกล้องมาพี่น้องเอ้ยไหลหลุดไหลลื่น
ที่ลอยละดู
นี่ บัตรที่นี่ เออ
มันมีเสียงผู้ใดก็ขออัพไหม
ข้าแต่มองตั้งกล่องนี่แหละ
<laughs>
ไหลเรื่อยเออมาใหม่
อร่อยแล้วเด้อ
เอาไหมเอาไหมวะนี่ได้แล้วได้แล้ว ใหญ่มันไปกลางกล่องนี่ละ
อยากนอนเด้น่ะผมเอิดออกมาเด้
เอามาบ่
กำลังนอนกับอาอยู่เด้
การ การ
บ่เป็นหยังดอกมืออื่นบ่มีเรียน
นั่น มื้ออื่นบ่มีเรียน
อยาก
บอกพี่น้องเพิ่นติล่ะมื้ออื่นบ่มีเรียนเฮ็ดหยังซอยแม่แหน่
บ่เฮ็ดดอกนอนเว้นอย่างเดียว
โอ้ย ตัวอย่างที่บ่ดี <laughs>
เอานะกับความจริงนะแม่ซอยอยู่เด้
ซอยเฮ็ดหยังแหน่มื้อหนึ่งบอกบอกเพิ่นติล่ะว่าที่ซอยหยังแหน่
กวาดบ้านตรวจสอบกับแต่น้ำมันกวาดบ้าน
เหรอ
เอาของออกไปแล้วก็นอนหลับ
อิหยังก็จัดของบ่เติมของบ่
ไม่ของ รายงานเลย ไอ้ครับมีกระบงกระบน
หมดโต๊ะอาหาร
เรียบร้อยไปแล้ว
วันนี้กินข้าวกับปลาส้ม
แต่ผมไม่กินผมกินกับโจ๊ก
เอาที่วันนี้ไอ้ไปเรียนตัวไอ้แกก็เจ้าตัว
ได้ไหน
แกเขาจะว่าเจ้าไประเบิดบ้านเขาเจ้าพัง
เป็น
กินข้าวกับปลาส้มและปลาส้ม เอ้ย เบิ่งผู้นับพี่น้องเบิ่ง <laughs> ผู้ใดผู้ใด อื้อ
อย่าเอาไปบนเลยเลยนี่
อืมโอ้ย
อิหยังจริงจริงแม่
อันลันตามันทักมาตัว ลันตามันทักมา ว่าไอ้เอ้าเอ้าเอ้าร่วง ว่าเพิ่นสิเอาของไปขาย ลูกสาว เพิ่นสิเอาอันดินสอปากกา เอาอิหยังเกาะเอา ของอันอุปกรณ์การเรียนพู้นล่ะ กล่องก็บ่อยู่ซื่อๆไหลเรื่อยๆ เพิ่นเอาอุปกรณ์การเรียนเพิ่นอยากเอาไปขายเพิ่นอยากเก็บเงินซื้อคอมพิวเตอร์ ซื้ออิหยังเกาะโน้ตบุ๊กเพิ่นว่า ก็เลยว่าเดี๋ยวอันสิ้นเดือนพู้นล่ะ สิค่อยสิส่งไปให้เพิ่นให้เพิ่นขายลองเบิ่ง
สอง
เท่าใดล่ะ
โอ้ยยุงกัด
เอ้า
ใบเตะเลย
ยุงกัดว่าซั่นพี่น้องเอ
หนึ่งใบสองใบ้
ย
หนึ่งใบสี่ใบ ห้าใบหกใบไป
เดี๋ยวเรียงเงินให้มันเรียบร้อยก่อน อึ มันขายของแต่ละมื้อแต่ละเว็น แล้วก็ซับหัวซับท้ายอยู่เพิ่นใส่ก็ได้
พันหนึ่งแล้ว
แบงค์ห้าสิบเก็บทุกมื้อขายของได้จักใบก็เก็บไว้เก็บไว้
ไอ้ซ่าเก็บส่วนไอ้ซ่าไม่จ่ายให้ล้างว่าสิไปล้างจ้ะเอาเงินมาเก็บใส่ออมสิน
ก็ไปถามพี่ชาตัวเนาะก็สิมาถามน้าน้าก็จะบ่ฮู้แหล้วว่าพี่ชาเลามีอัน
ถามให้เนี่ย
อันอิหยังเกาะจ้างเด็กน้อยล้างจานบ่เสาร์อาทิตย์
ถามไอ้ซ่าให้แน่เด้อมันจะไปล้างจาน
เดี๋ยวชาเลาก็มาอยู่เจ้าก็ถามเลาติล่ะ
มันจะไปเออ
อันพี่ชาครับผมสิไปล้างจานนำพี่ชาพี่ชาจ้างผมบ่ครับก็ถามเลาติล่ะ
ถ้ารักจากกันดีแกไปไป
อืม
ล้างล้างล้างเสร็จกลับมาปั่นจักรยานไปไงปั่นไปได้อยู่
ได้ได้เงินมาเอาไปเฮ็ดหยังบัดนี้
เก็บไว้ออมสินนั่นแล้วเก็บไว้ซื้อโน้ตบุ๊กกับซื้อ
เหรอ
เฮ้ย
อ๋อ
ไอ้บอกซื้อแล้วสักบ่ซื้อดอก
เจ้าแต่ครับไอ้ซื้อว่าสามเนี่ย
อ้ายไปเฮ็ดหยังแหน่ล่ะอ้าย
นะครับ
เป็นแต่เกมมันละ
ของไอ้เก็บมืออยู่เด้
ว่า
ฮัลโหลว่า
ของเคยดีด้วยวะ
ยาสระผมเด็กน้อยมีบ่มีอยู่ว่าซั่น
ครับผมหมอครับ เดี๋ยวนะครับเบิ่งก่อนเด้อ
มีอยู่
มีอยู่ครับ
ของบ้านไปใส่โอ้พี่
จักเบิดหรือยังมีอยู่ติ หั้นเด้หั้นเด้
กดเท่าไหร่เอ้ย
เอออันนั้นล่ะ มันสระผมได้อยู่
หาสิบห้าครับ แม่นบ่ล่ะนั่นดีนี่นารักนั่น
มันอาบได้สระได้
มาลองไปที่แบบไอ้โลชั่น
เอาบอก
ได้อยู่อันนี้ของเด็กหัดหน่อยๆดิ
เอาดิแบกเกิดแล้วแม่นบ่
ใหญ่แหน่จักหน่อยก็ได้อยู่
เปิดช่องยังไงอะบัด
<laughs> เปิดช่อง มีช่องลับในการขายของ
สูตรนี่กับสูตรอันส้ม
สิบสาม
อึบอึบอึบโอ้โอ้โอ้ล่วงล่วงล่วง
กล่องเนี่ยสิร่วงก่อน
โอ้ล่วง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 ติเอ้ยกล่องอะไรพี่น้องเอ้ยถ่ายไป
พ่อไม่ได้ให้ยืม
มาบัดนี้
ค่าแรงพ่อไป
ที่
ได้ เดี๋ยวหนูจะไปทวงคืนให้เอง
อะไรเหรอ
สินับเงินเลยเด้อบัดนี้
เอาเลยเอาเลยมา
เอาอยู่ไสล่ะอัน
ยังเหรอ
เฮียไปไสละอย่าง
นี่ไงยาง
เอามาไว้มัดฮะแม่มันสิไหลเหรอ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
เอาสิมาเจอกันใหม่ยังนับเงินยังบ่แล้ว
บายบายครับ
ไปได้ไปไปเนาะ
อีกคำสุดท้ายแล้วนะครับพวกไปนั่งก่อน
เออไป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 นอน
บ๊ายบาย
ไปนอนแล้วพี่น้องเอ้ยคือคักอยู่ดอกเจ้าน่ะก็โผล่ออกมาดอก
ฮัลโหล
อื สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันละพัน เอ๊ะอันละพัน มัดยางไว้ก่อน มัด
เพราะแม่งมัดอันร้อยนึงก็มัดเลย
<laughs> ร้อยหนึ่งกับมัดติเพิ่น
มัด ของมัด
โอ้ บ่หักใส่ซาผู้ไอก็ได้พี่น้องเอ้ย
เอ็มมันก็โอ้ยไอ้นั่นคุณ
สูบยาเลย ก็เลยไอ
เหนียวไปสามซอก
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า นั่นนับแล้วมันไหล <laughs> คนนั้นก็มักไก่
ไปเร็วเลยลูกขึ้นมาไปร้าน
อย่างนี้
ร้านเพิ่นก็บ่อยู่แล้วไปแล้วยังว่า ร้านก็ไปซ้ำพี่น้องเอ้ย วิดีโอก็ได้ อืมกล้องก็ดี <laughs> นับต่อนับต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ วางก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อย่ามัดไว้ หนึ่ง สองสามสี่
โอ้ย
ห้า
ยาว
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
นอนนิดหน่อยบ่
นอนอยู่นอก
เนี่ยยัง
มานอนหยังอยู่นอกยุ่งสิหาม
ยาว
มันหายางมาให้แหน่สองอัน เอ้ยอันเดียว
ยัง
ยางแม่นอันเดียววงเดียว หล่น
กะหน่อย
เอายางวงหนึ่ง ยางบ่พอมัด ยังไม่พอมัดเลย
อ่ะ
มา
ก็หอบไปว่าหันติดกับหรือว่า โอ้ใจค่ะ ก็ดี
โอ้ยมาลุ้นกันพี่น้องได้จักบาทเนาะเดือนนี้ เดือนนี้ได้กี่บาท ดูซิดูซิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ห่วย หนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นสามพันบาทพี่น้อง
ว่าพอดีตัวน่ะ
เสียดเสียดเสียดนั่นเห็นอยู่นั่นใบหนึง
เดือนนี้ โอ้ย ห้าสิบบาท
พอดีตัวค่างวดรถกับค่าไฟ
ค่างวดรถกับค่าไฟว่าซั่น เลยว่าพอดีเลย
สามพันห้ากับเก้าพันห้า
ค่างวดรถเก้าพันห้าพี่น้องเอ้ย ค่าไฟก็ว่าซั่น <laughs> นี่แหละค่ะ ออมมาหนึ่งเดือน เพิ่นขายของเนาะค่ะ ขายของแล้วได้จักบาทมื้อหนึ่งก็ เก็บไว้เนาะแบงค์ห้าสิบ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เดือนนี้ ได้ หนึ่งหมื่นสามพันบาท
หาชีพตรงเนี้ย
อ่ะ ห้าสิบบาท <laughs> หนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบบาทว่าซั่น โอ้ย ห้าสิบก็ให้นับนำเนาะพี่น้องเอ้ย
นับแล้วเนาะคันมาทั้งเดือนมันต้องร่วมเหมือนเด้
<laughs> นี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ออมไว้ก็ เอาไปใช้คือเก่าล่ะ บ่ต้อง บ่ต้องมานำหาเด้อค่ะพี่น้อง บ่ต้องมาลัก บ่มีค่ะ <laughs> อยู่เรือนบ่มีเลยค่ะ บ่มี
จ่าย จ่ายจ่ายทันที
ได้ปุ๊บจ่ายปั๊บค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจ้า คันมักคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ